ลำไยไหทองคำ
สวัสดีค่ะ
ลำไยไหทองคำ เก้ากัน บ่เรียวแรงบ่รักวิวคอยหน้าวันวีเอาตายเอา มาสิต้องเธอโอ้ยตั้งแต่เราเอายังหาโอ้ย มาไปเป็นแถวภาษาใจแค่พากันก็ไปที่พัทยาบ้านโอ แดนเซอร์ขอเสียงหน่อยจ้า มันมาตรงมันสุรามุราตุราไทยมาก่อนราถ้วยเองทางหน้าไอ้มาผู้สาวหัวสีเขาเรื่องของ เข้าไปในหากันกันกระดาษกันหลังการกันได้กันรถบอกสักกันขึ้นที่เสร็จเขาที่แท้ เขาหัวสิขันเขาหัวสิเขาเกิดนอนยาวแท้จริงโลดพออยากขึ้นบ้านบาดใจ ให้ส่งให้สาวมันเอาไปแล้วลาเด้อไปได้คือสวัสดิ์สันอะไรนายในเมื่อยามเธอมีที่หัวไทยเด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้ที่หัวแต่เราที่เคยกอดกันกอดแล้ว เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสืออายเอาเบาๆในเด้อยามเธอมีแห่เจ้าพ่อเป็นการอาโลกอาโลกใจทำไมแค่ว่าคุณเป็นน้องของวันตาเล่ เงินอายคนหาหาโมหาหลังวันใจบ่มียังไงเราเธอจะต้องเอาโอ้มา มือนี้ละเอาสิเปิดทางกันแสดงจำต้องโซ่ใจแล้วจังไม่แสลงใจ แต่ที่นี่แฮะบ่มียาหรือไปให้ได้สวัสดิ์สันอะไรเอิ้นอายในเด้อยามเธอมีที่หัวตายเด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คิดหัวแต่เราที่เคยกอดเจ้ากอดแล้ว เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นเสืออายเอาเบาๆในเด้อยามเธอมีแห หน้าเวทีเป๊ะมาก เอาเสียงหน่อยเสียงหน่อย คิดฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คิดฮอดแฟนเราที่เคยกอดเศร้ากอดแล้ว เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นคืออายเอาเบ นี่เด้อน้ำเธอมีแห่ เอ้ยคืออายเอาใจ นี่เด้อน้ำเธอมีแห่
เสียงกรี๊ดซะตกใจเลย ขอเสียงสาวบางโพหน่อยได้ไหมครับ หน้ากลมผมงามจ้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโกงจริง พี่มีเสน่ห์เก๋กันลงไฟทุกสิ่ง รูปสูงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ้มแย้มมาเปลี่ยน สาวบางโพเอวเลยมาเอวเลยมา เพื่อสะโพกอก ไม่ได้เลยมาหลงรักสาวบางโพ สาวบางโพด้านหลังส่งเสียงกรี๊ดมาดังๆ หน้ากลมผมยาวจ้องตาโอ้โหเอาสาวบางโพนะโกงจริง ที่มีเสน่ห์เก๋กันบอกทางสาวไงก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ้มแย้มมาเปลี่ยน สาวบางโพ เอาเพื่อนสะโพกอก ไม่ได้เลยมาลงรักสาวบางโพเฮ้ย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  ป้าน้องลำไยต้องสาวบางโพสุดๆไปเลยนะ ขอบคุณครับ เอาไป หน้ากลมผมงามจ้องตาโอ้โหเอาสาวบางโพและกองจริง ที่มีเสน่ห์แก้เงินบางทางชักไงก็ได้สวยไปทุกสิ่ง รู้สึกสง่าหน้าตางามยิ่งยิ้มแย้มมาเปลี่ยน สาวบางโพเอวหน่อยเพื่อสะโพกอก ไม่ได้เลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพโก สาวบางโพนั้นโกงจริง
ขอบคุณค่ะ
สาวบางโพนั้นโกง
มาเป็นพวงเลย
สาวบางโพนั้นโกงจริง
ได้ฟังแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
บ้านเราก็ชอบเพลงนี้แต่เขาไม่เคยมาชมคอนเสิร์ตให้ได้ฟังไง
อ๋อ
มีอุพวงด้วย คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รี มีผัวปันใดดอกเออ หากปล่อยให้เมียมา เอาเงินทองเอาเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเตอผู้เอาเมียเพลอคือจังบักลา เป็นผัวพะแล้วเมื่อสีเป็นผัวไผ อย่าเรียกไอ้น้ำมาพี่เอาหัวโผล่น้องไปอ้อยไป เป็นป่าเมียมา นอนน้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องของบาปแห้งแน่อายพี่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีทางทักอายสามีกับโลกอายแล้ว บ่ต่ออยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแล้วบ่โสดก็บ่อยากสิแล้วมาเตือนต่อแถวของอายบ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รี จนออกมาแย่งผัวผู้ใด ขี้ข้านฟังคนสาวแค่หน้าบ่พอยังต้องเสียใจบทเรียนจากสุผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเด้อใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีทางทักทายสามีกับโลกอายแล้ว บ่ต่ออยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็บ่อยากสิแล้วมาเตือนต่อแถ น้องก็บ่เอา ท่านอายเอาบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แค่บ่นาบ่ดี มันต้องมาแย่งผัวผู้ใด ที่พลาดไปคงเกิดในลาบ่ ยังต้องเสียใจบทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเชียนตายมาแล้วเลยจำบทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเชียนตายมาแล้วเลยจำ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ต่อเนื่องเลยกับซิงเกิลนี้นะคะ ห้องกับผู้สาวขาลองบอกให้ผู้สาวขาลีบอกให้กันมาเพียงแต่ฟังตาสิเกียกันได้อยู่ กันบอกกันมาก็เคยมีถ้าจะเอาคนไหนบ่ฮู้แต่ที่ฮู้ วันนี้พรุ่งนี้กันเมื่อวานเหลือแค่คนฟ้าดำ เมียจะตอบแทนสองเรื่องงานทุกใจหัวใจน้องเองต้องมี ถึงว่าอายมีเขาน้องกะสิบอกความแพ้บอกสิไป แต่ว่าน้องขอสแตนบายสองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เพราะว่าเพียงโอกาสแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่นอนผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้ในโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ไอ้คิดจังใด แต่น้องก็ดีพอแค่ใด ใจน้องไว้ก็ได้ ผู้ที่เอาเขาก็เรียกมารู้แต่ว่าเอาไว้หาเพียงหลับตาลอยอย่างของมันก็เป็นเพียงงาน สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เพราะว่าเพียงโอกาสแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่นอนผู้สาวขา สองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เพราะว่าเพียงโอกาสแต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่นอนผู้สาวขา อยากเป็น ผู้สาว ผู้สาวขา สีสมมา ไหนใครยังไม่เหนื่อยเสียงดังๆหน่อยจ้า ขอดังๆหน่อยนะ สาวๆ เสียงดีมากเลย ปวดหัวกินยาแล้วก็หายปวดตาม ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายรอยยิ้ม แต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงใจที่บอกช้ำ จากใจ อยากให้อายมาสักครั้งให้น้องแน่ ตรงนี้โอ้ยตรงนี้โอ้ยตรงนี้ใส่กันแน่ ตรงนี้โอ้ยตรงนี้อยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมาโดยแน่ ตรงนี้โอ้ยตรงนี้โอ้ยตรงนี้ใส่กันแน่ตรงนี้ที่ใจอยากให้อายช่วยบอกที่แน่ตรงนี้โอ้ยตรงนี้อยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมาโดยแน่ ก็ ให้น้องแน่ อายเอ้ยอายเจ็บมองในสมุนไพรเอาอยู่ ที่แต่แนวบ่ฮู้ น้อยจ้า อายเอ้ยอายเจ็บ อายทำคนเจ็บทั้ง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 ไอ้ แน่
สุดยอดมากๆเลยค่ะ น้องลำไยไหทองคำโอ้โห วันนี้ได้ข่าวว่ามี4งาน
วันนี้มีสาม
มี3งานรวมงานนี้เป็น4ใช่ไหมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆ วิ่งงานทุกวันอย่างนี้ยังอุตส่าห์สละเวลามาหาพวกเรารวมถึงน้องๆแดนเซอร์วิ่งกันสุดยอดเลยนะคะ วันนี้จริงๆเราไม่อยากเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เลย
ครับผม
เราเจอกันครั้งที่แล้วตรงนี้ก็คือน้ำท่วม
ใช่
ทุกครั้งที่เราเจอกันจะต้องมีเหตุ แต่หนึ่งสิ่งที่ทำให้เห็นก็คือว่านี่คือการแสดงน้ำใจเนาะเห็นว่าน้ำใจคนไทยไม่มีขาดลำไยเป็นเด็กอีสานคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อยากจะพูดหรืออยากจะบอกอะไรให้กำลังใจอะไรกันกับผู้ที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้บ้าง
ค่ะก็อยากจะส่งกำลังใจนะคะเพราะว่าตัวน้องเองก็เป็นห่วงค่ะเพราะว่าจะพี่น้องต่างๆอยู่บ้านเฮาก็หลายนะคะเราก็ร้อยเอ็ดก็อยู่ใกล้ๆกับ
รัศมีบานลำไยเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ย
ตอนนี้ประกาศออกมาแล้วเด้อำเภอสุวรรณภูมิให้เฝ้าระวัง
ให้ระวัง
เฝ้าระวังค่ะแต่ว่าแม่
คอยสิย้ายไปอยู่ขอนแก่นบ้านคุณยาหน้าดีกว่าครับเพราะว่ามหาอาจารย์กับเราสูยกันเนี่ย
กระโดดคือกันเหรอคะ
มหา
ถ้าเกิดว่าอยู่ในรัศมี
สุวรรณ
130 เมตรนะที่เพิ่นว่ากิโลเมตร
ค่ะ
หอดเบิดเลย
ครับผมก็
ค่ะก็
ไม่อยากให้เกิดเลยไม่อยากให้เกิดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลำไยในฐานะลูกอีสานนะคะอันนี้ก็ให้กำลังใจผู้ที่ประสบภัยอยู่แล้วพูดอะไรไปถึงพี่ทหารก็ได้
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทหารนะคะที่ทำเพื่อพวกเราคนไทยทั้งประเทศเลยแล้วก็เพื่อแผ่นดินไทยของเรานะคะเสียสละตัวเองแล้วก็ครอบครัวของพี่ๆด้วยเสียสละแรงเหงื่อแรงกายแรงใจทุกอย่างเลยนะคะคนที่อยู่เบื้องหลังก็จะส่งกำลังใจแล้วก็จะทำตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุดก็อยากให้พี่ๆมีกำลังใจที่ดีค่ะ
อาจารย์จะไปพรุ่งนี้
ค่ะ
ลำไยติดภารกิจไม่เป็นไร
ค่ะ
ได้บริจาคกับพี่กันจอมพลัง
ค่ะ
มูลนิธิของพี่กันแล้วก็ของพี่
แม่บุ๋มปนัดดาอุดรธานี
พี่บุ๋มค่ะแล้วก็จะมี เบสลงพื้นที่ไปก่อนที่ อุบลแล้วก็ อยู่บุรีรัมย์ค่ะแล้วก็มีพี่บุ๊กสุภการตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษก็มีกระจายไปบางส่วนค่ะอาจารย์แล้วก็ตอนนี้มีติดต่อเข้ามาทางอุบลราชธานีนะคะส่วนเขตรอบนอกก็ตอนนี้มีทักมาหาลำไยส่วนตัวพี่เบลลี่ค่ะเข้ามาก็เดี๋ยวเรากระจายไปตามจุดต่างๆด้วยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่วันนี้ก็มาร่วมส่งแรงใจนะคะผ่านสิ่งของต่างๆที่พวกเราซื้อมารวมๆกันนะคะก็เดี๋ยวจะส่งต่อให้ถึงกับมือของพี่ๆผู้ประสบภัยทุกท่านเลยนะคะ
ครับผมผมยังมีอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งผมกว่าผมจะได้เจอครูบา